สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเราอยู่กันที่โซเพิร์สำนักงานใหญ่เช่นเคยค่ะแอดมินชอบมากนะคะคำนี้นะคะอ่ะสวัสดีเพื่อนๆตอนเย็นนะคะกลับบ้านกันหรือยังเอ่ยเดี๋ยววันนี้พามาดูเคสนี้เนาะคุณอุ้ยสวยมากนะคะแล้วบอกเลยนะคะว่าเคสนี้น้องการบอกก่อนว่าเคสนี้นะคะตัดไหมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสิบสี่วันเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยจ้าอ่ะ หนึ่งสองสามวู้สวยมากเลยนะคะหน้าดูหวานขึ้นนะคะคางไม่ปุ้ยตอนแรกเขาฉีดสามจุดหรือเปล่าเธอทำไมดูเป็นแบบคางเป็นก้อนแดงๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะว่าความยืดความคล้อยมันขนาดไหนกันนะคะอ่า ท่านผู้ชมค่ะลองดูค่ะว่าความยืดความคล้อยนะคะแล้วก็คางเป็นมะม่วงแม่มดนะคะตอนนี้ได้หมดไปแล้วค่ะด้วยเทคนิคของคุณหมอพีชนะคะก็คือการเลาะสารเหลวคางแล้วก็ตัดแต่งเนื้อนั่นเองค่ะเดี๋ยวดูอีกด้านนึงกันเลยค่ะ อ่ะ ท่านผู้ชมค่ะเป็นยังไงบ้างคะสวยจึ้งไหมคะจอสระอึ้งจึ้งไหมคะแอดมินนะคะบอกเลยนะคะว่าเคสนี้นะคะสวยมากนะคะลูกค้าบินไกลมาจากเชียงใหม่เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณอุ้ยกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างอ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาตัดไหมแล้ว
ก็รู้สึกว่า หน้าเริ่มเข้ารูปนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะ ถ่ายมุมไหนก็รู้สึกแบบเมื่อก่อนคือต้องเอาผมปิดๆด้านข้าง เพราะว่าแบบกลัวแบบคนเห็นแบบคางแบบมันไม่มัน มันผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มมั่นใจค่ะ ผมทัชหูก็คือแบบยิ้มได้แบบว่าคางสวย
ได้เต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสวยมากๆเลยแล้วบอกเลยว่ามีคนทักบ้างไหมคะว่าตอนนี้เราสวยขึ้นละต่างจากเดิมหน้าเราเปลี่ยนไปไหม
ยังไม่ได้ไปเจอใครค่ะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าแบบหน้ามันยังแบบมันมันยังบวมอยู่ เพราะว่าวันนี้เพิ่งจะวันที่สิบห้าที่ทำประมาณสิบสี่สิบห้าวันที่ทำค่ะ ก็เลยยังยังยังมาเจอคนอยู่แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปเจอเพื่อนเดี๋ยวรอดูว่า
อัปเดตกันเลยเนาะ
ค่ะเพื่อนน่าจะทัก
โอเคนะฮะคำถามสุดท้ายค่ะอยากให้คุณอุ้ยฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจมีปัญหาสารเหลวหรือปัญหาที่การฉีดซิลิโคนเดี่ยวโดยหมอกระปุ๋ยด้วยกันนะฮะให้นึกถึงคุณหมอพีทค่ะที่ SOPERF CLINIC ค่ะ
ก็ก่อนที่จะตัดสินใจมาเลาะสารเหลวนะคะ ก็ได้ปรึกษาคุณหมอทางเชียงใหม่ค่อนข้างหลายท่านค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าตรงเนี้ยเส้นประสาทมันเยอะ มันเสี่ยงที่ว่าจะไปโดนทำให้ปากเบี้ยวได้เราก็ค่อนข้างกลัว แต่ทีเนี้ยค่ะ พอศึกษา มาสักระยะหนึ่ง คือศึกษามาเป็นปีค่ะ ก็ตัดสินใจเลือกคุณหมอพีทแล้วซึ่งตัดสินใจไม่ผิดเลยจริงๆค่ะ สามารถแก้ไข สารเหลวได้จากที่เราไปเรียนผิดเรียนถูก ตั้งตั้งแต่แบบเด็กๆใช่ไหมคะที่เราไปฉีดมาแต่ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
แต่ใครที่หน้าผิดรูปแต่ยังไม่แดงหรือยังไม่มีปัญหาอยากให้รีบมาแก้นะคะเพราะว่าข้างในอาจจะเป็นหนองได้แต่ของอุ้ยอะค่ะยังโชคดีที่ว่ามันยังไม่ได้เป็นหนองหรืออะไรค่ะ
ค่ะ ใครมีรีบปัญหาก็รีบเข้ามาแก้นะคะที่คุณหมอพีส่งรูปประเมินที่แอดมินได้เลยสำหรับวันนี้ต้องให้คุณอุ้ยไปพักผ่อนก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ mini heart ค่ะ